มีจริงหรอแอร์ที่ใช้ได้ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และไฟบ้านในเครื่องเดียวจั่วหัวมาขนาดนี้มันก็ต้องมีละป่ะวันนี้แวะมากินชานมไข่มุกที่ดัเอ๊ะ เห็นอะไรกันหรือเปล่าทุกคนนี่ไงแอร์ที่เราพูดถึงแอร์ตัวนี้เขามีชื่อว่าแอร์เจ n สาจาก Cool DC Solar Air หลังจากติดตั้งไปลูกค้าฟีดแบ็กกลับมาว่าช่วยลดค่าไฟได้เยอะเลยเพราะว่าเขาสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์และไฟบ้านในเครื่องเดียวและเขายังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Cool DC Solar ที่สามารถรองรับทั้งระบบ iOS และ Android สามารถควบคุมการเปิดปิดลดเพิ่มอุณหภูมิมุมบนด้านซ้ายมือ จะโชว์การทำงานของโซลาร์เซลล์ด้านขวามือจะโชว์การทำงานของไฟบ้านส่วนตัวเลขที่เห็นอยู่ด้านล่างนั้นบอกพลังงานที่เราประหยัดก,การที่เราใช้โซลาร์เซลล์เท่านั้นยังไม่พอเขายังสามารถดูการใช้งานย้อนหลังได้อีกนะท่านสีเขียวคือการใช้โซลาร์เซลล์สีส้มคือการใช้ไฟบ้านเห็นไหมน้อยมากสนใจลดค่าไฟอย่าลืมให้ครูครูแอร์เป็นตัวช่วยแล้วอย่าลืมมาสั่งชานมไข่มุกได้นะน้องอร่อยมาก